ตอนนี้พวกเราเข้ามาในทางขึ้นไปพระธาตุแล้วนะครับ มา อืมในแค่ปากทาง นู่นแต่ไปจากนู้น เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารคอยดูนะถ้าใครไม่เรียบร้อยนะครับเขาก็จะให้จัดใหม่เหมือนนี่เห็นไหมเขารู้เลยว่าคนไม่เคยใส่ผ้าถุงจะเป็นแบบนี้ เหมือนพยายามเป็นอะ เหมือนพยายามแต่มันไม่ได้ โอ้ยมีฐาน
ใช่ไม่ต้องพยายาม
อืม โดนคนอื่นเขาผ่านหมดนะครับโดน โดนล็อกตัวอยู่คนเดียว ครับ เรามาแล้วก็แบบมีเพื่อนร่วมทริปนั่งจากชลบุรีของเรามา สี่คน มีเจ้าหนึ่ง มีพี่เพชรนะครับ แล้วก็นิชาแล้วก็เรา ผ่านชะตากรรมมาด้วยกันระยะทาง ขึ้นไปแรก เฮ้ยตรงนี้อะไรนี่ดูวิวหรือเปล่าเนี่ย ไปกันต่อ โอ้ทุกคน เห็นยอดแล้วครับอยู่ไกลๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปขอพรด้านบน พระธาตุนะครับจะมี มี <coughs> ขอไป <laughs> มีพระธาตุที่ ขึ้นได้ ทั้งของหญิงชาย แล้วก็มีผู้ชายอย่างเดียวนะครับ แล้วทีนี้เขาเรียกว่าแบบ เราเคล็ดลับในการขอขอพร เขาไม่บอกว่าไปต้องไปบ่นว่าเราจะให้นู่นให้นี่ให้นั่นเหมือนว่ามันเป็นการไป ไปกดดันท่าน <sighs> เราก็ขอไปเลยนะครับ ขอพรได้นู่นได้นี่ขอให้สมหวังอะไรก็ว่าไป เนี่ยโดนวิวนั้นบนครับ วิวพระอาทิตย์ตกดินตอนนี้ ประมาณสี่โมงกว่า ตอนนี้เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับก็ต้องถอดรองเท้ากันก่อน ตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปด้านบน โอ้ มีแค่นี้แล้วครับ บอกเลย กลางคืน ไม่นก แล้วก็ ชอบที่สุดคือวิว ดูคนสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ แบบอากาศแบบ จุดๆไปเลย มีทางเชื่อมกันนะครับจากห้องน้ำมานี่ นี่ เราขึ้นมานี่ เรามาจอดมานี่ก็ได้รองเท้า เราก็จะขึ้นต่อไปนู่น โอเค ไปเตะดีก็คือมีเรามีอะไรให้จับเลยนะ ตอนนี้ ผมผ่านชั้นหนึ่งมาแล้วนะครับ จะเห็นว่าจุดนู่น ที่เรากางกางเต็นท์ไว้อยู่ ครับ เดินเข้ามานี่ ชั้นที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ เราก็จะขึ้นไปต่อ นู่น นู่นเนี่ย เห็นไหม ไปกันต่อ เดินขึ้นมาบนก็มีห้องน้ำให้อีกนะนี่เห็นไหม ห้องน้ำสะอาดด้วยนะ คลิปนี้ มีพระลงมาด้วย <coughs> มันเหรอ วิวมันอลังการมากครับสุดๆ อันนั้นผู้หญิงขึ้นไม่นะครับขึ้นได้แต่ผู้ชายส่วนด้านนี้ซ้ายมือผม ผมจะ ให้ดู New Star Games Jolie อะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีแค่นั้น วี โอ สองพันยี่สิบ นี่นู่นครับ ที่เรากางเต็นท์กัน ซูมให้ดูครับ คุณดู ว้าว มันไกลขนาดไหนจุดนั้นจุดนี้ทุกคนต้องเดินกันอย่างเดียวเลยนะครับ นี่แหละที่เขาบอกว่า พลังแห่งศรัทธาของจริงครับ มอลาอิได้ชื่อว่าเป็น ของแห่งศรัทธา ไม่ว่าจะเป็น ชาวเมียนมาเองหรือว่าเป็นชาวไทยครับ ที่ ข้ามน้ำข้ามเขา แล้วก็มาตามมานอนกันแบบนี้ ลมในเต็นท์นะครับ ขึ้นอีกเหมือนกันว่า รอดหรือร่วงโอ้โทษทีครับเหมือนลมมันแรงมากนะครับ อาจจะ วิวสามร้อย นี่คือผู้ร่วมชะตากรรม แบบฟ้าสวยมาก บอกตรงเดี๋ยวก็ เจอรอบๆพระธาตุนะครับ ว้าว ตก ครับ ก็จะมี นี่ครับ นี่ ไปเดี๋ยวเราไปต่อครับจุดที่ เขาให้เฉพาะผู้ชายขึ้น เท่านั้นคนเขา เขาเล่นอะไรอ่ะ เขา นู่น นู่นอยู่ตรงนู้นครับด้านบนครับเดี๋ยวเราไปขอพรด้านบนกัน ไปเรื่อยๆ เรา ฟันฝ่าขึ้นขนาดนี้ ดวงจันทร์ โอ้โห โอ้ จริงๆส่วนนี้น่าจะสวยมาก แต่จะหมดสิทธิ์ถ่ายดาวนะมีดวงจันทร์เดินกันมา ว้าว แต่เราก็สู้ครับ โอ้ย แปลกมากครับเพราะลมมันแรงนะครับ อย่าว่ากันอย่าว่ากัน โอ้ ยังครับยังไม่ถึง ไปต่ออีก ว้าว ดูนี่ ไป โอ้ ลมแรงมากครับ ลมแรงมาก ขึ้นมาถึงแล้วครับ อันนี้คือจุดที่ ให้ มาเฉพาะผู้ชาย ดูข้างล่าง ให้เดินดูรอบๆก่อน สามร้อยหกสิบองศา มีคนถามว่าเหนื่อยไหม ถ้าจะบอกว่าไม่เหนื่อยนี่คือโกหกแล้วนะครับ ว้าวดูด้านหลังครับดู ครับ ถ่ายรูปกัน ไป ที่นี่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเพิ่งเห็นเขา คุยโทรศัพท์กันแล้วมันก็เด้งดึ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 งเข้ามา โอเค นี่ครับมอลอย มอลอยช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะมีประชาชนนะครับขึ้นมาสวดมนต์ นี่ครับทางด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ด้านบนก็จะเป็นผู้ชายนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นผู้หญิง นี่ครับพอด้านบนพอเย็นๆนะตอนนี้ประมาณถ้าบ้านเราก็น่าจะหกโมงครับที่นี่หก ถ้าบ้านเราหกโมงครึ่งที่นี่จะหกโมงนะครับนี่ครับด้านบน ผู้หญิงก็จะขึ้นมาสวดมนต์นั่งสวดมนต์กันแบบนี้ส่วนด้านบนนู้นนะครับจะเป็นผู้ชายก็มีทยอยกันขึ้นไปเยอะอ่ะผมก็เลยข้างบนหนาวมากเย็นจนแบบคุณฟังเสียงผมนี่ จนสั่นไหนคือแบบยืนไม่อยู่เลยนะเพราะลมมันแรงโอ้โหคุณดูแสงตอนเย็นครับ สวยมาก อ่า
မဟာဝနေမဟာမုံကျော်ကြီးတွင်၌ဝိဟတောတေသုံးမွေမြတ်တမန်တော်သဟတေဤစကဝါလေးပတ်ဝန်းကျင်တအုပ်စုတတောင်းကုန်သောစကဝရတိုက်ကြီးမှာအာကံကာညီညာဖျားဖျားလာရောက်ကြကုန်၍တန်တိတတနဲ့အညီညွတ်စည်းဝေးနေကြကုန်သောဒေဝနဲ့နတ်မြမပေါင်းတို့အား
แสงเย็นสวยมากครับ